สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกับเราก็จะสอนเรื่อง Non-fermenters Non-fermenter เนี่ยคืออะไรก็อยากจะมาย้ำนิยามให้ทุกคนเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Non-fermenter เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ไม่สลายน้ำตาลกลูโคส สรุปง่ายๆเลยนะทุกคนมันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ไม่หมักกลูโคสเข้าใจไหมมันไม่หมักกลูโคสจำไปสิ
มันไม่หมักกูโค
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความสำคัญก็คือมันมี4 genus ที่ทำให้ก่อโรคสำคัญแต่วันนี้ก็จะมาเน้นย้ำอยู่2ตัวคือ Pseudomonas และ Burkholderia ไปกันที่ Pseudomonas เลยค่ะ Pseudomonas มีสปีชีส์ก่อโรคสำคัญคือ Pseudomonas aeruginosa Pseudomonas aeruginosa อ่านตามค่ะ Pseudomonas aeruginosa ทำไมจึงเน้นเรื่องรูเดี๋ยวจะแตกรากศัพท์ให้ทุกคนดูค่ะ aeruginosa aeru คือรูอากาศเชื้อตัวนี้ติดผ่านเครื่องช่วยหายใจได้รูจิรูจิคือรูจิใช้ปัสสาวะค่ะรูจินี้ก็ติดเชื้อได้เหมือนกันค่ะและ nosa nosa เหมือน nosocomial infection เพราะเชื้อตัวนี้ติดโรคในโรงพยาบาลเป็นหลักการติดโรคในโรงพยาบาลเป็นหลักชื่อว่า nosocomial infection aeruginosa aeruginosa จำไว้นะคะ ทีนี้เพื่อให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเชื้อตัวนี้ได้มากขึ้นขอเชิญพบกับเชื้อ Pseudomonas aeruginosa เลยค่ะ สีชมพูแปลว่าติด gram negative โง่มากจริงๆ ทีนี้การติด gram negative มีความสำคัญคือ cell wall ของนางจะมี endotoxin เราไม่ควรไปจับโอเคไหมคะมันมี endotoxin มันมี endotoxin นอกจากนั้นนางมีอะไรคะ flagella ไงจ๊ะ flagella เวียงค่ะเวียง ดีมากและอาวุธที่สำคัญมากๆของนางอีกอย่างหนึ่งก็คือ exotoxin A ค่ะ นางดูเป็นเชื้อปัญญาอ่อนนะคะทุกคน นอกจากนี้นางยังสามารถสร้าง pigment ได้มากมายก่ายกองแต่ pigment ที่สำคัญที่นางสร้างคือ pigment สีเขียวชื่อว่า pyocyanin ขอดูหน่อยค่ะ pigment สีเขียวค่ะนี่เป็น pigment สีเขียว pigment นางก็จะทำ pigment เลอะเทอะไปอย่างเงี้ยแหละค่ะเราก็จะเห็นหนองสีเขียวในผู้ป่วยเพราะนางสร้าง pigment สีเขียว หมดหรือยังวันเรื่องที่ต้องพูด
ใช่ใช่
นอกจากจะสร้าง pigment สีเขียวและก่อกวนติดเชื้อในโรงพยาบาลแล้วนางยังเป็นเชื้อที่ดื้อยามากๆอีกสถานการณ์ตัวอย่างนะคะนี่คือยาและเราจะใช้ยานี้กำจัดมัน นางไม่ตายค่ะทุกคนนางมีชีวิตรอดนางดื้อยามากนอกจากนางจะดื้อยาแล้วนางยังเล่นงานแต่เฉพาะกับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเท่านั้นลองสมมติสถานการณ์ตัวอย่างค่ะว่าดิฉันเป็นเอดส์ค่ะ พอฉันบอกว่าฉันเป็นเอดส์นะคะ นางก็จู่โจมเลยค่ะ ความสามารถของนางมีเยอะแยะมากมายก่ายกองอยากรู้เพิ่ม ไปอ่านเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เชื้อต่อไป Burkholderia pseudomallei ค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน นึกถึงอีสานนึกถึงโรคอะไรคะ นึกถึงเชื้ออะไรคะ นึกถึง Burkholderia pseudomallei นะคะ แล้วเชื้อตัวเนี้ยสำคัญมากในอีสานอยากให้ทุกคนรู้จัก แล้วเชื้อตัวนี้เจอที่ไหน เจอในดิน เจอในน้ำแล้วเราอยากไปรู้จักกับเชื้อตัวนี้เราจะไปขุดจากในดินในน้ำกันขึ้นมาค่ะ ขุดขึ้นมาค่ะขุดขึ้นมาค่ะขุดขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะ นี่นะคะนางนะคะนี่เป็น gram negative ดังนั้น gram negative ก็จะมี endotoxin แต่ความสามารถที่นางใช้ในการก่อโรคจริงๆ คือนางเป็น facultative intracellular pathogen ค่ะ และนี่ก็คือความสามารถของนาง แล้วเราจะติดเชื้อนางเนี่ยได้จากไหน ติดได้ 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ดมค่ะ โดนค่ะ และก็แดกเข้าไปค่ะ จำไว้นะคะ 3 อย่าง ดม โดน แดก เป็นวิธีติดเชื้อนี้ค่ะ แล้วเมื่อติดเข้าไปแล้วก่อโรคที่ชื่อว่ามงคลอเทียม แต่ว่าเราไม่พูดชื่อนี้กันนะคะ มงคลอเทียมนอกจากมันจะไม่ใช้แล้วมันยังไม่มีความหมายอีกค่ะ เราจะใช้ชื่อทางการแพทย์ว่า melioidosis จะพบบ่อยมากในภาคอีสาน ใครไปใช้ทุนที่นู่นต้องจำชื่อนี้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการจำกันค่ะ ทุกคนร้องตามค่ะ 3 4 เมลิออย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 เมลิออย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  melioidosis ค่ะ ไปท่องกันมานะคะงงมากจริงๆเกลียดการจำแบบนี้ ดังนั้นอย่าลืมนึกถึงเสมอว่า ถ้าเขามาจากอีสาน ปอดอักเสบ มีฝีมีหนองที่ตับและม้าม อย่าลืมคิดถึง melioidosis ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ